หาวิธีตรงกลางที่ทุกๆคนสามารถทำได้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้นะการทำงานกับคนใหม่ องค์กรไหนก็ตามที่คนใหม่ออกไปหลุดออกไปเร็วนะครับเพราะว่าคนใหม่เขาไม่มีรายได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรีบให้คนใหม่ออกไปทำเงินให้เร็วที่สุด มันจะเป็นวัฏจักรทำให้เขามีรายได้เร็วขึ้นพอเขามีรายได้เขาจะมั่นใจบริษัทมากขึ้นเขาจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเขาจะมั่นใจในตัวเรามากขึ้น หลังจากนั้นเราจะสอนอะไรเราจะเทรนอะไรเขาเขาจะไปตามเราเกือบแทบจะ 100% ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการที่ให้ไปเมื่อกี้ จะทำให้คนใหม่ของพี่ๆเนี่ย นะครับส่วนหนึ่งนะครับที่เขาจะไปต่อกันได้ส่วนคนที่ไปต่อไม่ได้เราก็แค่แก้ไขสถานการณ์ไปตามหน้างานครับเช่นชวนคนไม่ได้ใช่ไหมแต่เราฉีดยาวัคซีนชื่อการโดนปฏิเสธไว้เรียบร้อยแหละส่วนหนึ่ง เรามีการติดตามงานที่ใกล้ชิดนี่ก็จะช่วยได้นะครับโอเคไหมครับนะฮะทีนี้พี่ๆครับ เมื่อนันออกไปทำงานแล้วสมมุติได้ผลลัพธ์ ที่พี่ๆถามกันเข้ามาเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่พี่ๆเจอก็คือ คนใหม่ของพี่อ่ะที่ออกไปทำงานส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ผลลัพธ์ที่ดีถูกไหม ชวนคนกันไม่ค่อยได้ถูกไหม ทำไมกูพูดลิ้นพันๆชวนคนกันไม่ค่อยได้ถูกไหมฮะ เพราะว่าอะไรผมว่านะ ซ้อมตกใจไม่พอ หรือคนไม่ค่อยออกไปทำเลยคุณโอม ให้วิธีไปหมดและไม่ค่อยออกไปทำเลย สามวายไม่แม่น เห็นความสำเร็จของพี่เลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้ ตอนนี้บริษัทปิดโปรไปแล้วก็ตามในการทำคลิปส่งเข้ามาเนี่ย3 วายกับซ้อมตกใจ พี่ๆครับทักษะที่จะทำให้พี่ๆทำเงินล้านได้คือ3 วายและซ้อมตกใจนี่คือทักษะแรกที่เราต้องมีติดตัวครับ เรียกว่าไม่ใช่แค่พูดได้นะถ้าอยากได้เงินล้าน3 วายที่พี่ต้องคมกริบเลยครับ อันนี้พูดจริง3 วายต้องคมกริบเลยเพราะ3 วายถ้าพี่พูด3 วายคมกริบพี่ชวนใครก็ได้บนโลกนี้ พี่จะชวนใครก็ได้เลยนะครับบนโลกนี้ถ้า3 วายคมกริบ ถ้าพี่ซ้อมตกใจจนแม่นหรือว่าสามารถส่งเรื่องราวนี้ให้กับทีมงานได้สอนทีมงานได้ให้ทีมงานของเราแม่นเรื่องนี้ องค์กรนั้นจะเป็นองค์กรที่มีคนสมัครใหม่บ่อยกว่าคนอื่นแน่นอน ทักษะนี้ใช้กับคนใหม่และเป็นทักษะเดียวที่จะใช้กับผู้นำด้วยครับเพียงแต่คนใหม่ต้องทำให้เป็นแต่ผู้นำต้องทำให้คม คนสำเร็จต้องคมกริบเลย แต่คนใหม่ทำให้เป็นก่อนเพราะทำเป็นจะสามารถดึงคนใหม่เข้ามาได้ด้วยดึงวนมันก็จะเป็นลูปคนใหม่ไปเรื่อยๆแต่พอเป็นผู้นำปุ๊บต้องทำให้คมคือกูสปอนเซอร์ใครก็ได้บนโลกนี้ แต่ถ้าเป็นมนุษย์เงินล้านต้องคมกริบขึ้นพูดบนเวทีแล้ว ตัดชั่วขาด ตัดขั้วหัวใจทุกคนออกมากูทำเลยอินดีมทุกคนอย่างเงี้ย มันต้องเป็นแบบนี้ ใครที่เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่บอกได้เลยว่าคนไม่ออกไปทำงานคนทำงานไม่ได้ผลซ้อมตกใจไม่พอครับ กลับมาดูที่ตัวเราก่อนเลยครับว่าตัวเราอะแหละซ้อมตกใจได้ไหมผ่านยัง นั่นนี่ให้ผ่านยังผมให้ผ่านยัง ถ้ายังไม่ผ่านรีบไปทำให้ผ่านครับรีบแก้ไขตัวเองให้ผ่านให้เร็วที่สุดซ้อมกับ upline บ่อยๆครับ แล้วพี่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเชื่อผมเถอะไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่กว่าแนนนี่จะพูดได้แบบนี้พูดได้ทุกๆวันอังคารแบบนี้ กว่าแนนนี่จะพูดได้แบบจะคุยกับผู้นำได้ทุกวันจันทร์แบบนี้เขาซ้อมนะเขาซ้อมกับเทรนเนอร์ของเขาอะมาตลอด ถูกไหม ร่างกายเหมือนกันตอนเราเล่น weight ใช่ไหมครับแนนนี่คือตอนแรกยกได้5โลตอนแรกที่ผมเข้าไปในฟิตเนสอะผมก็ยกได้แค่5โล6โล แต่ตอนเนี้ยผม bench press อะคือนอนหงายอะแล้วก็ยกดันขึ้นอย่างเงี้ยดันขึ้นดันขึ้นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้ผมก็ยกได้ข้างละ5โล แต่ตอนนี้ผมยกได้80โลผมเข้าฟิตเนสมาประมาณแบบ10ปีแล้ว ตอนนี้ผมยกได้80โลครับแต่ตอนแรกผมยกได้แค่10โล ผมยกคานเปล่าด้วย10โลคานเปล่ากูก็จะไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นหนัก100โลด้วยนะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราซ้อมบ่อยๆอ่ะเราจะยกได้หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆหมายความเดียวกันเลยครับถ้าเราซ้อมบ่อยๆเราจะคมขึ้นคมขึ้นคมขึ้นแล้วออกไปทำเนี่ยนะไม่ใช่ซ้อมอย่างเดียวออกไม่ออกไปทำก็ไม่ได้ผลนะเว้ยถูกไหมฮะซ้อมแล้วออกไปทำซ้อมแล้วออกไปทำมันจะคมมากเลยครับ แล้วผมมั่นใจพี่จะชวนคนได้เก่งขึ้น ถ้าพี่ชวนคนได้ดีและถ้าเกิดพี่มี pattern ในการทำแบบนี้พี่สามารถซ้อมกับคนของพี่ได้ องค์กรของพี่ๆหมดปัญหาเรื่องคนใหม่ที่จะแตกตัวออกต่อไม่ได้ครับ แต่ถ้าเราซ้อมตกใจแม่นแต่3 วายไม่แม่น คนมันก็ไม่เห็นคุณเขาเรียกว่าคนก็ไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องทำมากขึ้น องค์กรนั้นก็จะมีแบบคนทำจำนวนหนึ่งแต่จำนวนไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนกับองค์กรอื่นที่3 วายคล่องหรือ3 วายคมครับ ถูกไหมครับเพราะ3 วายคมจะทำให้ทีมงานของเราพยายามจ่ายเวลามาให้เรามากขึ้น หมายถึงเขาจ่ายเวลามาเรียนรู้จ่ายเวลาออกไปทำงาน ถูกไหมครับสองอย่างนี้สำคัญมาก อยากให้ ลุยแก้ไขพัฒนาเอาไปให้สุดๆไปเลยครับ โอเคไหมครับเคลียร์ไหม เคลียร์นะเคลียร์นะ ชึบชึบ โอเค ยังไม่ได้รับคอมเมนต์3วัยรอสักครู่นะครับมีกันอยู่2คนโอมกับแนนนี่ส่งคลิปมาเป็นเรียกว่าประมาณ 500-600 คลิปรอสักครู่นะจ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะ พยายามอยู่นะฮะนี่คนนึงก็พิการอย่างผมอีกคนนึงก็ท้องอยู่นะช่วยเห็นใจคนพิการกับคนท้องด้วยนะครับนี่ถ้ามีอีกคนนึงนี่อีกเอาพี่ก้องมาด้วยนะแม่งเพิ่งบวชเป็นพระมาใช่ไหมเห็นใจพระคนพิการแล้วก็คนท้องด้วยนะฮะ <laughs> โอเคไหม โอเค ทีนี้
นึกถึงป้ายที่จอดรถในห้าง <laughs> ก่อนขึ้นรถไฟฟ้า
ขึ้นรถไฟฟ้า พอดีนึกถึงอันนั้นแหละเลยพูดถึงพี่ก้อง เอาพระเอาทิปมาพูดด้วยนะฮะขาดคนชราโค้ชเป้อยากจะมาเป็นคนชราให้กับพวกเราไหมฮะ <laughs> อ๋อคนชราน่าจะเอาพี่โจ้มาแล้วกันนะฮะชราภาพที่สุดแล้วตอนนี้นะฮะ โอเคครึ่งหลังครับนี่คือครึ่งแรกทำงานกับคนใหม่แบบนี้ โอเคไหมทำงานกับคนใหม่แบบนี้นะทีนี้กลับเข้าภาพเดิมเอาภาพเดิมดึงกลับมาภาพของนันครับ ภาพของนันนันเป็นคนใหม่ออกไปชวนคนตาม step ของผมแล้วเมื่อกี้นะฮะเสร็จแล้วปั๊บนันจะมีโอกาสชวนคนได้สมมุติว่านันชวนคนเข้ามาได้แล้ว นะเป็นในกอไก่เข้ามา ชวนในกอไก่เข้ามา คนเราอ่ะเขาเรียกว่าบางคนจะชอบเข้าใจผิดว่าเราทำให้เขาดูครั้งเดียว เขาจะสามารถทำได้เหมือนเราเลย หรือ บางคนจะเข้าใจว่า นันชวนนายเอมาใช่ไหม ผมเป็นผู้แนะนำนันผมต้องดูแลนัน นันเป็นผู้แนะนำนายเอนันต้องดูแลนายเอ ถ้าเข้าใจแบบนี้ผิดมหันต์ ผิดมหันต์ครับเพราะอย่าลืมนะครับนายเอ เขาก็เป็นหนึ่งในทีมงานของเรา ถูกไหมครับนันเพิ่งสมัครเข้ามา3วันสมมตินะนันเพิ่งสมัครเข้ามา3วัน นายเอนันไปสปอนเซอร์นายเอเข้ามาได้ นันมีอายุมากกว่านายเอ3วันแม่งแทบจะเรียกเป็นฝาแฝดกันเลยถูกไหมในสถานการณ์จริงอะ สมมตินะอายุห่างกัน3นาทีอายุห่างกัน6เดือนเรายังอายุเท่ากันเลยถูกไหมสมมติผมเกิดเมษาพี่เกิดธันวาแต่เกิดปีเดียวกันคือ1985อายุ37เท่ากัน ถูกปะเกิดมกราเกิดธันวาห่างกันตั้ง12เดือนยังอายุ37เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆครับถ้ามีนายเอเข้ามาจากการที่นันไปสปอนเซอร์ ตัวเราตัวผมเนี่ยจำเป็นมากที่จะต้องลงไปทำงานกับนายกอไก่นายเอก็ได้ นายเอ นะฮะ นันสปอนเซอร์ A เข้ามาผมลงไปทำงานกับนาย A ทันทีเพราะคนสปอนเซอร์นาย A น่าจะเป็นผมหรืออาจจะเป็น upline ผม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมลงไปทำงานกับว่านันเดี๋ยวเราจะลงไปทำงานกับนายเอ แต่นันจะต้องมาดูเราทำงานแล้วนะเพราะต่อไปนี่คือขั้นตอนการเริ่ม part ครึ่งหลังแล้วนะครับ part การสร้างคนอันนี้ part ทำงานคนใหม่จบไปแล้วนะฮะอันนี้ part การสร้างคนนะ เริ่มจากการเคลียร์เรื่อง passive income กับเขาก่อนเลยครับ เมื่อเขามี downline เข้ามาหนึ่งคนนะฮะมี downline เข้ามาคนแรกที่เขาแนะนำเองนะครับต้องแนะนำเองนะฮะ เราคุยกับเขาก่อนเลยนะครับ เราคุยกับเขาก่อนเลยว่าเราจะ เคลียร์เรื่อง passive income ผมจะคุยกับนันประมาณนี้ว่า นัน passive income เนี่ยสิ่งที่มันจะทำให้เราได้ passive income คือการที่เราสามารถหยุดทำแล้วมีรายได้ใช่ไหม passive income คือการที่เราสามารถหยุดทำแล้วมีรายได้และถ้าจะดีไปกว่า passive income ก็คือ เรียกว่าโทษนะฮะ passive income ที่เป็นของจริงของดี คือการที่เราหยุดทำ รายได้ไม่หยุดที่สำคัญรายได้ต้องเพิ่ม นันคิดว่าการได้ passive income ถ้านันหยุดทำไป แสดงว่าคนในองค์กรของนันยังคงทำงานกันอยู่ สำคัญคือเขาทำงานเป็นหรือไม่เป็น สำคัญคือถ้าเขาทำงานเป็นเขาสอนต่อกันเป็นไหม ไม่ต้องตกใจเรามีระบบในการสร้างคน แต่โอมจะมีเคล็ดลับวิธีการในการสร้างคนหรือสร้าง passive income ให้กับนันเนี่ย โอมมีวิธีการอยู่ ขั้นตอนแรกนันต้องทำให้เป็นเหมือนโอมทุกอย่างแต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องทำยังไม่จำเป็นต้องทำเพราะโอมจะทำให้นันดู เราจะทำให้เธอดูนะ และเราจะให้เธอค่อยๆทำตามเราทีละ step step และต่อไปเราจะให้เธอทำให้เราดูเราจะดูเธอทำโทษทีเราจะดูเธอทำ เริ่มจากเราทำให้เธอดูก่อน เสร็จแล้วเธอค่อยๆทำทีละข้อตามเรา หลังจากนั้นเรา จะดูเธอทำ 100% และเมื่อเธอทำได้ เธอต้องส่งต่อเรื่องราวแบบนี้ ทำเรื่องราวแบบนี้เหมือนกัน ให้กับทีมงานของเธอก็คือนายเอ เหมือนกันเลยแต่ตอนนี้ การทำงานนะเราจะทำงานกับนายเอเราจะทำให้เธอดูหมดเลย แต่เธอต้องตั้งใจเราจะพาเธอมานั่ง3สายกับเราด้วยเราจะสอนตอนเรา training A เธอต้องนั่งฟังอยู่ด้วยเธอต้องอยู่ในสายด้วยเธอต้องอยู่ในกลุ่มไลน์ด้วยเธอต้องฟังอยู่ด้วยและโฟกัสอย่างเต็มที่ เพราะถ้าเธอทำไม่เป็นเธอไม่สามารถสอนนาย A หรือคนต่อไปของนาย A ทำได้ และเธอก็จะไม่ได้ passive income เธอเข้าใจหรือยัง พอเคลียร์เรื่องนี้ปุ๊บผมค่อยลงไปทำงานกับนาย A ครับ โทรไปผมพอ A สมัครเข้ามาสมมติ A สมัครเข้ามาพรุ่งนี้ ผมก็จะ A สมัครเข้ามาเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าผมรีบนัด A ให้เร็วที่สุด เหมือนเดิมวนเข้าลูปเดิมใช่หรือไม่ เข้า loop เดิมอย่าเพิ่งไปคุยกับใครเพราะข้อมูลคุณไม่พอผมขอคุณ1 ชั่วโมงแบบโฟกัสที่ผมเต็มที่ผมจะพาคุณสร้างรายได้ให้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้น แต่ระหว่างนี้อย่าเพิ่งออกไปคุยกับใครเพราะว่าข้อมูลคุณอาจจะยังไม่มากพอ ไปคุยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคุณเจอคำถามอะไรตอบไม่ได้เสียดายมากๆเลยถ้าคนนั้นจะเป็นคนที่มีโอกาสจะสมัครหรือสนใจในการทำธุรกิจกับคุณถ้าคุณให้ข้อมูลเขาครบ แต่ไม่ต้องตกใจนะหลังจากที่เจอกันเนี่ยเราจะให้นายลุยงานให้เต็มที่เลยเพราะเรามีข้อมูลเตรียมไว้ให้นายเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมหรือถ้าคุยตอนนั้นได้เลยคุยแม่งเลยฮะ คุยโทษนะฮะเป็นตัวเองไปหน่อยคุยมาเลยฮะคุยกับเขาเลยครับคุยกับเขาเลยครับนะฮะ นัดให้เร็วที่สุดครับไม่จำเป็นต้องแบบไกลๆถ้าเกิดเขาว่างคุยตอนนั้นเลยครับ เพราะเขาจะสามารถออกไปชวนคนได้เดี๋ยวนั้นเลยครับก็จะยิ่งดีนะฮะ เสร็จปุ๊บคุยเรื่องอะไรครับ 3 why 3 why เสร็จถามคำถามเข้าไป นายคิดเห็นยังไงกับเรื่องที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้เห็นความจำเป็นอะไรบ้างไหม ถ้าเห็นความจำเป็นปุ๊บมาขอ2ข้อเรียนและทำสม่ำเสมอ และทำให้ถูกวิธีขอ2ข้อเริ่มต้นอยากมีรายได้หลักหมื่นในอินดีมไม่ยากขอ2ข้อ ทีนี้มาลุยกันทำเงินกันดีกว่า list รายชื่อวิเคราะห์รายชื่อสอนวิธีชวนคนไปซ้อมตกใจก่อนซ้อมตกใจให้เหตุผลด้วยว่าทำไมต้องซ้อม ทำไมต้องซ้อมมันสำคัญอย่างไรคุณลงสนามจริงโดยไม่ซ้อมนักกีฬาที่ไหนก็แพ้ ต่อให้คุณเป็นลีโอเนลเมสซี่เป็นยูเซนโบมึงไม่วิ่งมาเลยมึงไม่วิ่งมา3 เดือนอยู่ดีๆมึงไปวิ่งแข่งเขาถ้ามึงชนะมึงเป็นม้าครับ มึงไม่ใช่คนฮะมึงเป็นม้าครับผม ถูกไหมฮะเพราะนั้นแล้วไม่ใช่ครับผิดกติกาถูกไหมครับ นั้นนะทำตาม step แบบนี้วน loop ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆในระหว่างทางผมก็จะลงไปทำงานกับนายเอนันก็ทำงานส่วนตัวของนันไปด้วยนะชวนคนเดียวแล้วจบไม่ได้นะครับนันครับถูกไหมครับนันก็จะชวนเพื่อนๆเขาต่อไป ชวนคนข้างๆเขานันยังคงทำงานพื้นฐานส่วนตัวนันสปอนเซอร์คนเข้ามาได้ผมดูแลคนให้นันต่อด้วยครับ แต่นะครับ คือสมมติว่านันสปอนเซอร์เข้ามาในเอก็สปอนเซอร์เข้ามาพร้อมๆกัน ผมรวบมาจัดเป็น 3-4 คนทำรอบนึงเลยก็ได้คุย3 why เคลียร์2ข้อสอนซ้อมตกใจอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะรวบมาทีเดียว 3-4 คนได้เหมือนกันครับประหยัดเวลาครับไม่ต้องทำ1 ต่อ 1ฮะถ้าเกิดคนมันเข้ามาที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 ติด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 กันในช่วงจังหวะเวลาเดียวกันนะครับ ทีนี้ครับในระหว่างทางถ้านันเป็นผู้นำที่สมมติว่าถ้านันเป็นคนที่ตัดสินใจสำเร็จและนันเป็นเลเวล3ของผม ใครไม่เข้าใจคำว่าเลเวล3บ้างขออธิบายเพิ่มแล้วกัน คำว่าเลเวลคือการแบ่งประเภทของคนในอินดีมจะมีคนทั้งหมด3ประเภทประเภทที่1เขาเรียกเลเวลที่1 เลเวลที่1คือกลุ่มคนที่ยังไม่เข้าใจ 3W มากพอต่อให้เราคุยไปแล้วหลายรอบหรือคุยไปรอบ2รอบแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจมากพอไม่ผิดที่เขานะครับย้ำนะไม่ผิดที่เขานั้นการกระทำของเขาคือไม่ค่อยจ่ายเวลามาให้เรา ไม่ค่อยจ่ายเวลามาให้เราก็คืออาทิตย์หนึ่งเข้าเรียนมันมีเรียนกลุ่มเรียนอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเข้าเข้าบ้างไม่เข้าบ้างส่วนใหญ่หนักไปทางไม่ค่อยเข้า ไม่ค่อยมีความพยายามในการแตกคนเท่าไหร่ชวนมาบ้างชวนมาคนสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนคนนึงหายไปอีกเดือนนึงกลับมาชวนคนอีกคนนึงอะไรเงี้ยนี่คือเลเวล1เลเวลที่2ดีขึ้นมาหน่อยครับเข้าอาทิตย์เว้นอาทิตย์เข้าเรียนอาทิตย์เว้นเรียนอาทิตย์นึง มามาไปไปมามาหายหายนะครับฟังเราก็ฟังเราสอนอะไรไปเรา training อะไรไปก็ทำบ้างไม่ทำบ้างเชื่อเราบ้างไม่เชื่อบ้าง นะฮะเข้าระบบบ้างไม่เข้าบ้างชวนคนบ้างไม่ชวนบ้างแต่ถี่กว่าเลเวล1คือเลเวล1หนักไปทางไม่ทำมากกว่า เลเวล2อาจจะมีความถี่มากขึ้นคือ อาจจะทำอาทิตย์เว้นอาทิตย์ทำอาทิตย์เว้น2อาทิตย์อันนี้เลเวล2เลเวลที่3คือทำหนักมากผลลัพธ์ผมไม่สนใจนะตั้งใจทำมากๆตั้งใจเรียนมากๆเรียนรู้มากๆและเชื่อเรา 100% นี่คือคนเลเวล3ครับ ถ้าสมมุติว่านันเป็นคนเลเวล3ของผมในกรณีนะยกอย่างนะ อันเลเวล3ผมจะโฟกัสที่นันทันที คือโฟกัสและให้เวลากับเลเวล3หรือในกรณีนี้คือนันทันทีครับและให้เวลากับนันเต็มที่มากกว่าคนเลเวล2กับ1 2กับ1ผมก็ให้เวลาเขานะแต่ผมจะโฟกัสที่นันถ้านันนัดมาชนกับคนเลเวล2กับ1ผมจะเลือกนันก่อนเสมอ ผมจะให้เวลากับนันเสมอเพราะนันคือเลเวล3ของผม ผมจะทำอย่างไรก็ได้จะสนับสนุนและช่วยนันเต็มที่เพื่อให้นันขึ้น VIP ก่อนเป็น step ที่1นะฮะ star ไม่ต้องพูดถึงยังไงเข้ามามันต้องเป็นกันอยู่แล้วเลเวล3อ่ะถูกไหมนั้นแต่ผมจะโฟกัสที่ VIP ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมจะโฟกัสที่เลเวล3ของผมเนี่ยนับหรือเป็นนันในกรณีนี้เนี่ย การทำงานทุกอย่างในองค์กรของนันจะอยู่ในสายตาของผมหมดเลย ผมจะลากนันไปดูผมทำงานด้วยเสมอและผมจะค่อยๆให้นันเนี่ยทำเองบ้างเช่นอ่ะคุณเริ่มตรงนี้เนี่ยนันเริ่มไปซ้อมสอนตกใจกับนายเอหรือสมมตินายเอชวนนายกอไก่มาแล้วไงอ่ะ นันเริ่มซ้อมสอนตกใจกับนายกอไก่ให้เราดูให้เราฟังหน่อย เรา training อย่างนี้เลยว่าอ่ะสมมติมีกอไก่ขอไข่เข้ามานันซ้อมกับกอไก่ขอไข่เรานั่งฟังอยู่ด้วย ได้ประโยชน์อย่างไรบ้างกอไก่ขอไข่ได้ซ้อมแต่เรายังคงกำกับอยู่แม้ซ้อมกันนันนะแต่เรากำกับอยู่ ในระหว่างทางนี้ A ก็นั่งฟังอยู่ด้วยถูกไหมครับเพราะว่าเป็นนันเป็นใน A A ไปชวนในกอไก่กับขอไข่เข้ามานั้นกอไก่กับขอไข่ปุ๊บเนี่ย A ก็ต้องฟังอยู่ด้วยแต่นันเป็นคนซ้อมตกใจกอไก่กับขอไข่ผมเป็นคนมอนิเตอร์ ได้ประโยชน์ทุกคน ไม่ได้มาได้แค่ประโยชน์แค่ในกอไก่กับขอไข่เท่านั้นนะได้ประโยชน์ทุกคน ตัวเราได้สร้าง passive income นันเนี่ยได้สร้าง passive income ในการพา A เข้าไปนั่งฟัง A ได้ความรู้เพิ่มเติมเพราะในอนาคตเนี่ย A อาจจะเป็นเลเวล3ของนันก็ได้ ในกอไก่กับขอไข่ได้ประโยชน์แน่นอนคือได้ออกไปทำงานแล้ว ถูกไหมครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เมื่อทำผมจะทำงานแบบนี้ผมจะโฟกัสที่องค์กรของนันในระหว่างทางก่อนที่นันจะขึ้น VIP ผมจะ training นันแบบนี้ไปเรื่อยๆเช่นแบบเมื่อกี้ไปเรื่อยๆซ้อมตกให้เขาเริ่มซ้อมตกใจให้เป็นสอนคนให้เป็น ให้เขาเริ่มพูด 3 why ให้เป็นให้แม่นนะครับให้แม่นพูดให้ได้พูดให้เป็นนะครับ ในระหว่างทางผมจะให้เขาทำแบบนี้นะครับแล้วก็แทรกเรื่องราวต่างๆเข้าไปตามพื้นฐานของเขาเช่นเขาถ้าเกิดว่าเขามีทรงที่จะเล่าแผนดี นันอาจจะต้อง เรียนรู้เรื่องบริษัทสินค้าแผนเพื่อจะเป็นหนึ่งในมือเล่าแผนของเราก็เป็นไปได้ในการเล่า OPP ก็เป็นได้ แล้วแต่ครับแต่ผมโฟกัสที่ 3 why และซ้อมตกใจ ในระหว่างทางนี้ผมจะทำให้นันพูด 3 why และซ้อมตกใจให้ได้ให้เป็นให้แม่นให้คมขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ซ้อมตกใจให้แม่นนะครับพอนันขึ้น VIP ปั๊บ พอนันขึ้น VIP ปั๊บในระหว่างทางก่อนขึ้น VIP ผมทำเรื่องราวแบบนี้นะพอนันขึ้น VIP ปั๊บ ผมตั้งมาตรฐานกับโทษนะฮะตั้งมาตรฐานกับนันทันที นันต้องพูด 3 why ให้คม ไม่ใช่พูดได้พูดเป็นอีกต่อไป ในระหว่างทางอ่ะพูดได้พูดเป็นโอเค ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาแต่ขึ้น VIP ปั๊บต้องพูด 3 why ให้คมครับ โอเคไหมข้อที่2ต้องซ้อมตกใจให้แม่น หมายถึงนันไม่ใช่คนที่จะต้องไปไม่ใช่ว่านันไม่ใช่คนที่จะต้องมานั่งซ้อมตกใจอีกต่อไปนันต้องเป็นผู้มุ่งหวังให้กับทีมงานครับเพราะทีมงานจะมาซ้อมตกใจกับเขา หมายถึงเมื่อนันเป็น VIP นันต้องเป็นคนทำและผมไปดูนันทำนะครับ ถูกไหมตอนแรกผมทำให้นันดูเทรนนิ่งนันไปเรื่อยๆขึ้น VIP ปั๊บผมตั้งมาตรฐานทันทีนันลงไปทำงานกับคนใหม่ของนันทีมงานของนันเดี๋ยวเราลงไปช่วยดูให้ ขาดตกบกพร่องตรงไหนเราเสริมให้เสมอ คนมาพร้อมกันหลายคนมากเลยแบ่งทำงานกันไม่ทันเดี๋ยวฉันไปช่วยเธอทำด้วยแบ่งกันทำสร้าง leverage power ขึ้นมาแล้ว ถูกไหม สร้าง leverage power ขึ้นมาแล้วข้อที่3นั้นขึ้น VIP มี3ข้อครับข้อแรกคือ why 3 why ให้คมข้อที่2ซ้อมตกใจให้แม่นข้อที่3ผมนั่งคุยกับนันทันทีนันมีซ้าย1ขวา1อย่างน้อยไหมที่เขาเป็นเลเวล3ของนัน มีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งอย่างน้อยไหมที่เขาเป็นเลเวล3ของนัน นันบอกเฮ้ยฉันมีข้างละ2คนเลยโอเคเยี่ยมมีมากกว่า2ก็จัดมาแต่ขอเป็นเลเวล3ตัวจริง เฮ้ยฉันมีข้างซ้าย3คนเลยนะแต่ข้างขวาฉันยังเหมือนจะมีแค่1กับ2เองถ้างั้นหน้าที่ของคุณก็คือคุณหาเลเวล3ขึ้นมา หรือพัฒนา1กับ2ให้เป็น3ให้ได้การพัฒนา1กับ2ให้เป็น3ใช้วิธีไหนครับ 3Y ครับเพราะ1กับ2เขายังไม่ให้เวลาเรามามากนะเขาไม่จ่ายเวลาเรามาให้เรามากนะแสดงว่าเขายังไม่เห็นความจำเป็นที่จะจำเป็นต้องทำเครือข่ายอ่ะ เพราะนั้นใช้วิธีอะไรอ่ะ 3Y ครับถ้า 3Y เราคมก็จบแล้วครับ ถูกไหมครับ โอเค เพราะนั้น ไปถึงไหนแล้ว นั่นถ้าไม่มีข้างซ้ายแต่มีข้างขวา3คนหรือข้างขวาคนเดียวนั่นต้องสร้างเพิ่มแต่ถ้ามีซ้าย1ขวา1ดีมากถ้ามีซ้าย1ขวา1แต่ซ้ายกับขวามากกว่าข้างละ1คนยิ่งดีเข้าไปใหญ่ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ นะฮะผมจะให้ VIP ของผมเนี่ย คือนันเนี่ยนะครับ ลงไปทำงานกับเลเวล3ของเขา อย่างชัดเจนและผมก็จะลงไปช่วยโฟกัสเขาด้วยแต่นันต้องเป็นคนเป็นตัวหลักในการทำนันเป็นคนลงเนื้องานมันหนังม้วนเดียวกับที่ผมทำกับนันเมื่อกี้ หนังม้วนเดียวกันเป๊ะถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย VIP อ่ะการที่จะขึ้น VIP ได้จะมีทีมงานอยู่ประมาณ 20-30 คนไม่น่าจะเกินนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของ VIP คือต้อง3 Y และซ้อมตกใจให้แม่นเพราะ คนใต้ล่าง VIP ส่วนใหญ่เป็นคนใหม่ใช่หรือไม่ ส่วนใหญ่เป็นคนใหม่ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องทำงานกับคนใหม่ให้เป็น หมายถึง VIP จะดูแลทีมงานได้ในระดับหนึ่ง ถูกไหมครับ VIP จำเป็นต้องดูแลทีมงานให้ได้ในระดับหนึ่ง และสมมุตินะในขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมที่ VIP อ่ะเขาต้องทำให้เป็นก็คือ ข้อที่1น้ำอีกทีนะฮะ 3Y ข้อที่2ซ้อมตกใจถูกไหมครับข้อที่3ก็คือหาซ้าย1ขวา1อย่างน้อยนะครับที่เขาเป็นเลเวล3มาสร้างให้เขาเป็น VIP แสดงว่ามันจะเป็น VIP ซ้อน VIP ซ้อน VIP ลงไปเรื่อยๆนันจะมีซ้าย1ขวา1ครับหนังม้วนเดิมไม่เล่าซ้ำนะฮะนันมีซ้าย1ขวา1ที่ขึ้นเป็น VIP แสดงว่า2คนนี้พอขึ้นเป็น VIP นันมีโอกาสขึ้น Manager ขึ้น Director ไปแล้วถูกไหมครับขึ้นไปเรื่อยๆ VIP ของนันซ้าย1ขวา1คือคนที่พอขึ้น VIP นะเขาจะต้องมีคุณสมบัติในการทำงานกับคนใหม่ได้หมายถึง หมายถึงดูแลองค์กรได้นั่นเอง นะครับ ปัจจุบัน 4-5 LPF ก็ขึ้น VIP แล้วนะครับผมพูดถึงมากสุดบางองค์กรอาจจะไม่ได้มี LPF ก็ได้ครับเช่นองค์กรกัมพูชาสมัครแต่ไซส์ S เข้ามาหลายสิบคนจนกว่าจะขึ้น VIP เป็นไปได้ผมยกตัวอย่างเฉยๆ 4-5 คนก็ 4-5 คนครับ นะครับ โอเคไหมครับ นะโอเค เพราะฉะนั้น VIP ก็จะซ้อน VIP ลงไปเรื่อยๆเป้าหมายคือ VIP ต้องดูแลคนใหม่ของตัวเองให้เป็น นะฮะ ต้องดูแลคนใหม่ของตัวเองให้เป็น แต่ VIP ที่เปิดมาแบบ ของที่พี่ vivo บอกอ่ะ 4-5 VIP ก็ขึ้นไอ้ 4-5 LPF ก็ขึ้น VIP แล้วนะ 4-5 VIP ก็ขึ้นแล้วนะก็คือใช่ครับบางคนก็อาจจะสปอนเซอร์ตัวเองไงอันนี้ไม่นับ มันต้องมีคนจริงอยู่ข้างล่างเราเป็น VIP จากการที่เราเปิดหลายรหัสไปดีนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่เราจะต้องสร้างองค์กรข้างล่างไปด้วยถ้าเกิดว่าเราอยากจะขึ้นเราอยากจะสร้าง passive income ถูกไหมครับเราต้องออกไปชวนคนด้วยครับโอเค เพราะฉะนั้น VIP จะดูแลองค์กรของตัวเองครับให้เป็นดูแลคนใหม่ของตัวเองให้เป็นแล้วมันจะซ้อนกันไปเรื่อยๆซ้อนกันไปเรื่อยๆ เมื่อนันมี VIP ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง เริ่มมี VIP ชั้นที่สองอันนี้ชั้นที่หนึ่งใช่ไหมซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งลงไปชั้นที่สองเนี่ยซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งของนันที่เป็น VIP ผมกับนันจะต้องลงไปคุยกับซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งของนันที่เป็น VIP และหาซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งครับเช่นมุดนี่เป็นนันนะนันมีในกอไก่กับขอไข่เป็น VIP ขึ้นมาแล้ว ผมกับนันจะลงไปคุยกับนายกอไก่ขอไข่ทันทีครับว่าไหนซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งของคุณที่เป็นเลเวล3และจะไล่ step ลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งนันขึ้นมาเป็น Manager Director พอนันขึ้นมาเป็นตำแหน่งสูงๆเช่น Director ปั๊บหน้าที่ของนันจะทำเหมือนผมทันที ในหลังม้วนแรก นันจะเป็นคนลงมามอนิเตอร์ครับทีมงาน ลงมา monitor VIP ของตัวเองว่า VIP ของฉัน 3Y คมไหม ซ้อมตกใจแม่นไหมเขามีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งหรือยังที่เขาจะเป็น candidate หรือว่าจะเป็นแบบคนที่จะขึ้น VIP ต้องสองข้างนะครับมีสองคนเทไปข้างเดียวก็ไม่ดีครับ นะครับต้องสองข้างอย่างน้อยซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งโอเคไหมครับ ถ้านันขึ้นเป็น director นันจะต้อง monitor VIP ทุกคนจนกระทั่งนาย A นะซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งของนันเนี่ย ขึ้นเป็น director เพราะนั้นซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งที่เป็น director ของนันจะเป็นคนลงไปมอนิเตอร์ต่อกันไปเรื่อยๆเหมือนคายตะขาบไปเรื่อยคายตะขาบไปเรื่อยคายตะขาบไปเรื่อยๆนะครับ นี่ถึงจะเป็นเบื้องต้น เขาเรียกว่าขั้นตอนในการดูแลทีมงานสร้าง passive income รักษาและพัฒนาคน นะครับ ในการทำงานเขาเรียกว่าน่าจะประมาณเบื้องต้นประมาณนี้ นะครับแล้วก็ อาจจะมี detail อีกนิดๆหน่อยๆนะครับ เช่นแบบว่าพวกข้อโต้แย้งมันจะต้องอยู่ในตามคอร์สต่างๆ คนนี้ก็ไปเรียนตามคอร์สได้ นะจนถึงตรงนี้แล้ว อ่ะมา แนนนี่ครับ มีอะไรเสริมไหมฮะ จากใน